ถ่ายคลิป แอดมินแหมคือบอกหัวไปยังไง
อะไรเนาะทำไมซอถือตังมาวันนี้
มารวมกันหน่อย ขยับเข้ามาจุ่มกันหน่อยครับทุกคน แม่กันมาพี่ ไอ้ท่านเอาน้ำมูเลยเด้อ เอาน้ำมูเลย อ๋อนี่แม่เต้นน้ำมูเลย โอ้ยสุดยอดดีหลี ผู้สิเป็นดาวของแท้จะต้องผ่านการฝึกฝน ไม่แบบเซนสทีฟแห้งลดเสียงลงก็ได้เด้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่ได้เจอกันหลายมือ ทั้งงานลากงานหลวงแต่หัวใจมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ มองนี่ก็คือเป็นหัวใจเป็นจิตวิญญาณแล้วก็เป็น หลักๆแต่ว่า พ่อ พ่อมา ในสังคมเฮา มีบทบาทเขาก็ต้องไปบางอย่างก็ปฏิเสธบ่ได้นะ แต่ว่าการไปคือ ไม่ได้ไปแบบสบายใจหรอกเพราะว่าใจมันอยู่ตรงนี้นะครับ หัวใจหลักที่พวกเราซ้อม ทั้งห่วงเรื่องผลงานทั้งห่วงเรื่องว่า เราจะ เหนื่อยเขาสิอยู่กันได้บ่หรือพวกเราจะ น้อยใจไหมว่า หัวหน้าไม่ไม่อยู่จังสิแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการที่ไม่อยู่เพราะว่าไป ด้วยความจำเป็น แล้วก็ไม่ได้อยากไปไหนเลยอันที่จริงแต่มันจำเป็นบทบาททางสังคม นะครับแล้วทีนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะฮะยี่สิบสามมือแล้ว ปีนี้ถือว่าช้ากว่าปีที่แล้วเรื่องการซ้อมไม่ได้ช้าเพราะพวกเรา ช้าเพราะ ครูยังไม่ได้มาลงเพลงนะครับฉะนั้นแต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้เราก็ชะล่าใจไม่ได้ นั่นหมายความว่าทุกอย่างมันจะมาอัดช่วง เนี่ยจากครูจะเข้าวันไหน จากสิบห้าไปเห็นบอกว่า <coughs> จากวันที่ยี่บ่ต้องใช้เอฟเฟกต์อะไร หมุนลงได้อีกบ่ ครับ แต่ว่าอันนี้มันดีกว่าดิไม่ต้องใช้ไมค์เลย ต้องใส่เลย เอา ใส่อยากไร นั่นหมายความว่า เรียนไปเลยต้อย หมายความว่าหลังจากยี่สิบห้าไปเนี่ยทุกอย่างมันจะมาอัดในช่วงเดือนกันยา งานเราจะได้แสดงอันนี้คือ confirm มาแล้วคือยี่สิบหก ฉะนั้นความพร้อมของเรายี่สิบสาม ยี่สิบสี่คือมันจะต้องได้ซ้อมใหญ่แล้ว ยี่สิบห้าเขาเก็บของ เนี่ยตอนนี้เพลงเรายังได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แม่นบอลูก
อืม
สิบ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พวกเราไม่ได้บ่บ่อ่ามันบ่ได้เกิดจากพวกเขาดอกเกิดจาก
ไม่เผาขยะเลย ฮะไม่กินเผาขยะเลย
การวางแผน เดี๋ยวกสิได้คุยปรึกษากับผู้ใหม่ นะฮะแต่พวกเขาก็ต้องเตรียมกำลังไว้ ช่วงนี้ก็ถ้ามีเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาแจกเบี้ยเลี้ยงเฉพาะแดนเซอร์เราคนละหนึ่งร้อย นะครับอันนี้ของแม่ของซ้อมาแจกด้วยครับพี่แอนมาแจก
ขอบคุณครับ
พี่ไม่อยากให้คิดเป็นค่า คือบ่ได้ค่านั่นคือบ่ได้ค่าปักชุดคือบ่ได้ค่ากวาดขยะคือบ่ได้ค่า คือถ้าจะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ที่พี่บอยกับพี่แอนพยายามทำเพื่อพวกเรามันมันมากกว่าที่จะบอกว่าค่าอันนี้ห้าสิบบาทอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้สองร้อยมันมากกว่านั้นแน่นอนทุกคนเราอยู่ด้วยกันสามสี่ร้อยคนเนี่ย พี่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะพวกเขาได้อยู่ดีกินดีแล้วก็อยู่กันแบบมีความสุขด้วยทั้งให้ในส่วนของการ support เรื่อง พวกเนี้ย หลายคน มันก็สิมีเด้เจ้าสิมาบอกว่าอย่างมันเป็นหน้าที่ของเจ้าคิดแบบนี้มันก็ไม่ถูกเออ มันก็เหมือนครอบครัวเหมือนบ้านเรานั่นแหละเหมือนพ่อแม่ที่ ที่เพิ่นไปเฮ็ดงานมาเลี้ยงเฮาตอนเฮายังบ่ทันได้ ยังซอยเหลือตัวเองบ่ได้ประมาณนี้แหม นะครับทุกคนก็มีหน้าที่มันก็เป็นหน้าที่พี่หน้าที่พี่แอนหน้าที่พวกเราแต่ว่าพี่ไม่อยากให้พูดแบบนั้นนะฮะแล้วก็บ่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องของเงินเนี่ยมาเป็นการขีดเส้นหรือบรรทัดฐานกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับ อย่าเอาเรื่องเงินมาเป็นประเด็นหลักเพราะอยู่ที่นี่มีงานแล้วก็มีเงินแน่นอนแต่พวกเขาอย่าอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะครับอยู่นี่บ่ได้ให้แค่เงินอย่างเดียวบ่ได้ให้แค่งานแต่ก็ยังให้ทัศนคติให้ความคิดให้วิธีการคิดวิธีการใช้ชีวิตด้วยโดยพวกเราออกไปสู่โลกกว้างในวันข้างหน้าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ดีกว่าพี่พร้อมที่จะสนับสนุนและก็จะยินดีกับทุกคนและเราก็ยังจะใช้แนวคิดดีๆที่พี่พูดทุกอย่างพูดจากประสบการณ์ของพี่แล้วก็ของพี่แอนมาเลยคือล่องผิดล่องถูกมาแล้วเราก็มาบอกให้ทุกคนฟัง นะฮะบ่บ่เป็นเรื่องอ่านหนังสือมาเว้าหรือมันไม่ได้มีสคริปต์เลย เวลาที่หลังสวดมนต์ที่ได้คุยกัน คือมันเอาเรื่องจริงที่เราเคยเผชิญมาเผื่อมันเป็นประโยชน์เผื่อพวกเราเจอแบบพวกพี่ หรือคิดแบบนี้มันอาจจะแบบส่งเสริมพวกเราให้มันเติบโตขึ้นนะครับ แต่ใดๆแล้วก็บ่อยากให้ไผหนีไปไสดอก แม่นสิมีหยังดีกว่านี้ก็อยากให้อยู่นำกันเพราะมันได้มาร่วมกันแล้วเนาะนะครับ วันนี้ก็มีกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากพี่แอนเดี๋ยวให้พูดสักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ยินว่าปีนี้เป็นปีที่ ที่น่ารักแล้วก็ เป็นปีที่บอกง่ายมาก ทุกๆคนแบบสามัคคีกันมากๆ จริงๆก็มีมีติดตามอยู่เรื่อยๆแล้วก็แล้วก็จะคอยสอบถาม แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวในกลุ่มอาจจะไม่ค่อยได้ได้ได้พูดอะไรมาก แต่ว่า ด้วยความที่เราเราเราเป็นอีกหนึ่งผู้บริหารเราก็จะดูดูเสมอว่า โดยรวมมันเป็นยังไง ก็ขอบคุณทุกคนที่เคารพกฎกติกา เพราะว่าเรามาอยู่ด้วยกันน่ะมันมันมันยากเนาะ หลายครอบครัวมาอยู่ด้วยกันหลายพ่อหลายแม่มันพอมาอยู่น้ำกันแล้ว มันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยก็คือว่าเออแบบ
มันสุดยอดแล้ว
น่ารักมันสุดยอดอีหลี กะว่าเป็นหยังกะค่อยๆปรับไป เชื่อว่าปีเนี้ยมันเป็นปีที่ที่ที่แบบเห็นทุกคนอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็แบบว่ามันไม่ตึงเครียดเหมือนทุกปีอะใช่ไหม เหมือนพี่เดินไปอย่างเงี้ยก็ก็ก็มองเห็นว่าเออทุกคนอยู่อยู่กันแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้แบ่งแยกกันว่า ว่าว่าว่าอันนี้กลุ่มฉันนะอันนี้กลุ่มใครอะไรเงี้ยคือไปด้วยกันได้หมด นั่นแหละมันคือ เขาเรียกว่ามันคือพลังที่มันจะทำให้เราได้ ได้ได้ทำงานแบบมีความสุข แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ทำงานทำงานได้เงินด้วย แล้วก็ยังได้เพื่อนด้วย แล้วก็มีความสุขด้วย มันมันก็คือแค่นี้อ่ะชีวิตเรา อืม จริงๆนะ
จักหน่อยเขาออกงานเขาเริ่มมีเงินเข้ามือเขาก็สิเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งแต่ตอนนี้หน้าที่ของเราคือซ้อมเราก็ทำให้ดีก่อน
แมน ใช่
พี่ก็จะหาเงินมาให้พวกเราได้เบิกคนละ คนละพันห้าที่ที่จะต้องเตรียมตัว
อืม
แต่ปีนี้คือลังไม่ได้ซื้ออยู่แล้วเนาะ
ใช่
ทุกทุกปีคือต้องได้ซื้อทุกอย่างนะฮะ กสิผู้ละพันหากสิซื้อเครื่องสำออกสำอางซื้อของใส่ที่จะเดินสายแล้วก็บอดี้จะแจกฟรีหนึ่งตัวนะลูก แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือถ้าใครอยาก spare ก็คือซื้อแต่ไม่ได้เก็บเงินเลยกสิเป็นอาซีให้พวกเขาออมแบบ หักมือละสิบยี่สิบบาทแบบสบายๆอยู่นี่ อยู่นี่จะไม่ได้หักเยอะ หักอย่างหลายสุดกับมือละห้าสิบบาทนะครับ แล้วรองเท้าปกติ มันคู่ละของผู้ชายคู่ละพันอยู่ที่นี่พ่อก็จะคิดแค่เจ็ดร้อย นะฮะของผู้หญิงอาจจะคิดแค่หกร้อยประมาณนี้แต่แต่ยังไม่ได้ดูบิล แต่คือไม่ได้คิดเต็ม แล้วบอดี้ก็แจกบางวงบอดี้ซื้อใช่ไหมครับ บางวงบอดี้ซื้อ แล้วก็ รองเท้านะเพื่อนก็สิคิดเต็มๆเลยอันนี้ก็คือออกให้เป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็จะมีประกันอุบัติเหตุให้เหมือนเดิมก็หัวหนึ่งก็คนละแปดร้อยกว่าบาท มันบ่แม่นประกันมูผู้ละร้อยได้ลูกประกันอุบัติเหตุก็หัวละแปดร้อยกว่าบาทอันนี้คือคือออกให้นะแล้วก็สิมีเงินให้ ไปเตรียมตัวเนี่ยคนละพันห้าแต่ช่วงนี้พวกเราก็ save save ประหยัดประหยัดกันก็กินพยายามกิน แบบนี้ นะ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาเอามาแจกได้ก็จะเอามาแบบว่าบางทีเครื่องสำอางหรือว่าเป็นอะไรที่มันใช้งานได้เดี๋ยวพี่จะ
เครื่องสำอาง
พี่จะรวบรวมหรือว่าพี่ๆหมอลำมีมีอหย่างที่พี่สามารถที่จะเอามาให้น้องๆได้ก็เอามา
หรือว่า มีสินค้าอยากมาแจกเป็นการแบบเติมกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสนับสนุนนะครับหมอลำใจเกินร้อยอยากเป็นสปอนเซอร์เครื่องสำอาง
ใช่ค่ะ สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ ใช่ค่ะ
ของใช้สอเขียนคิ้วทุกอย่างคือยินดีรับนะครับนี่ตัดเป็นคลิป
ติดต่อมาได้เลย ค่ะ
short ให้หน่อยนะครับน้องๆปีนี้แดนเซอร์หนึ่งร้อยยี่สิบชีวิตครับหมอลำใจเกินร้อยนะฮะถ้าใครแบบอยากให้พวกเราโฆษณาให้แล้วก็เป็นการสนับสนุนนะครับน้องๆที่อยากทำงานแล้วก็อยากสืบสานวัฒนธรรมนะฮะสามารถแบบติดต่อมาได้เลยนะครับก็ต้องขอบพระคุณล่วงหน้าเลย
ค่ะ ก็กำลังหาอยู่ตอนนี้ก็
กำลังหาอยู่
ก็ไปเรื่อยๆเนาะเมื่อกี้ก็
ไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองขอ